โช้คหน้านะครับรั่วฉ่ำเลยนะครับ น้ำมันก็เป็นขี้โคลนนะครับ แบบนี้มันไม่มีทางนุ่มหรอกนะครับ ใครที่ ขี่เรารู้สึกว่ามันมันกระด้างนะครับ ก็มา setting ใหม่นะครับ ใครที่ขี่เรารู้สึกว่ามันกระแทกนะครับ ก็นำมา set up นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสปริงใหม่ น้ำมันโช้คถ้าเกิดว่ามันมีรอยซึมนะครับ จะซึมนิดนิดหยดหน่อยๆหรือรั่วโจกๆนะก็คือโช้ครั่วนะครับ มันจะทำให้การขับขี่มันไม่คงประสิทธิภาพเต็มร้อยนะความนุ่มก็จะค่อยๆหายไปตามปริมาณน้ำมันโช้คที่มันรั่วออกไปนะครับ แล้วความสึกหรอก็จะตามมา ตามอายุการใช้งานนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ดูแลตามกำลังทรัพย์นะครับ นี่คือปลอกชาร์ปนะครับ เดิมมันจะเป็นสีทองแดงเคลือบไว้แบบนี้ มันจะค่อยๆหลุดล่อนไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันโช้คมันเสื่อมสภาพนะครับ การขัดสีก็จะหนักหน่วงมากขึ้น ขัดมากๆก็จะขาวทั้งตัวนะครับ ก็ไม่มี สารเคลือบก็ จริงๆเนี่ยผมอยากเบิกตัวนี้มามากเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดมาเจอแบบนี้ผมจะเสนอลูกค้าเปลี่ยน แต่อันนี้ผมจะคุยให้ฟังนอกรอบอีกนิดนึงคือ โช้คเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็น N Xadv Gen หนึ่ง เลย คันแรกของประเทศไทยเลย หรือว่า จะเทียบกับรุ่นปัจจุบันล่าสุดเลย ราคาซ่อมเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไหล่ ของใหม่นะครับ Honda เบอร์อะไร Honda มานะครับ อะไหล่แท้นะครับ ราคามันเท่ากันนะครับพันกว่าบาทนะครับ ชิ้นนี้ถ้าเบิกใหม่ก็ราคาก็เท่ากัน เพราะว่าปีใหม่ปีเก่า มันคืออะไหล่ชิ้นใหม่เหมือนชุดคาทิกตัวนี้ถามว่าขี้เหร่ไหม ก็อยู่ในระดับ พอใช้ได้นะครับ ไม่ได้ขี้เหร่เพราะว่ามันมีกลไกการปรับตัวนี้มา อันนี้ผมชอบ ถึงแม้ว่าจะไม่มี compression นะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดสปริงมันก็จะแก้ปัญหาเรื่องกระแทกนะครับ ก็หายขาด นะครับ แล้วเรามา setting น้ำมัน Ohlins เข้าไปเนี่ยโช้คก็จะนุ่มนวลน่าใช้